วันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับว่าบ้านหลังเล็กกระทัดรัดนะครับแต่ฟังก์ชันครบครันนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าพาราเพียง 129 ใบเทาเท่านั้นเองนะครับผมได้อะไรบ้างนะครับ คุณสมบัติเป็นอย่างไรนะครับรายละเอียดตัวบ้านเป็นอย่างไรมาชมพร้อมกันเลยครับ นี่เลยนี่นะครับสำหรับด้านหน้าและด้านข้างนะครับ ตัวบ้านจะอยู่ที่3เมตร20คูณ5เมตร20ครับผม ระเบียงด้านหน้านะครับ ขนาดเมตรคูณ3นี่กว้างขวางนั่งสบายแข็งแรงแบบนี้เลยนะครับ นี่ชมด้านในกันดีกว่านะครับ ด้านในนะครับเป็นห้องรับแขกนะครับ ขนาด2เมตรคูณ2เมตรนะครับ นี่เลยนะครับวางโซฟาตัวเล็กได้เลยนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับ จะเป็นส่วนของห้องนอนตรงนี้เลยนะครับสำหรับไซส์ห้องนอนจะอยู่ที่เมตร80คูณ2นี่นะครับ สามารถที่จะวางฟูกนอนได้เลยนะครับ จะอยู่คนเดียวอยู่เป็นคู่ก็เรียกได้ว่าครบครันสบายเลยครับผมถัดจากห้องนอนนะครับ จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเรียกได้ว่าสุขภัณฑ์ครบครันแบบนี้เลยนะครับ ผมสุขภัณฑ์แบบกดนะครับ นี่ สำหรับด้านในนะครับ ความสูงจะอยู่ที่2เมตร40ครับ นะครับพอมาถึงจุดนี้แล้วนะครับทำไมถึงต้องเลือกบ้านน็อคดาวน์บัวขาวนะครับผมหนึ่งเลยนะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับ เพราะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ใช้หลังคาสันไทยครับผม2นะครับติดตั้งแป๊บเดียวนะครับผม1-2 วันก็พร้อมย้ายเข้ามาอยู่แล้วนะครับ3นะครับเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ เราอาจจะเบื่อจากตรงนี้แล้วนะครับ เราอาจจะย้ายไปอีกมุมหนึ่งก็สามารถย้ายได้เลยครับผม แล้วบ้านไซส์เล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับทุกท่านเลยนะครับ ที่กำลังมองหานะครับเรียกได้ว่าออฟฟิศส่วนตัวนะครับ ผมทำเป็นบ้านพักหรือว่ารีสอร์ทเนี่ยก็สามารถที่จะออเดอร์กับทางเราได้เลยนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับรายละเอียดของหลังนี้นะครับ สามารถดูได้ที่เพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์เจ้าของบ้านกันดีกว่านะครับ ว่าหลังจากได้รับบ้านแล้วเนี่ยมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เรียกได้ว่ามิจเยอะเหลือเกินนะครับ ผมโดยเฉพาะมิจฉาชีพนะครับ สั่งบ้านไปแล้วไม่ได้บ้านนะครับ ผมอันนี้นะครับเราจะมีการ confirm จากเจ้าของบ้านนะครับ ว่าสั่งบ้านแล้วได้บ้านจริงหรือเปล่านะครับขอเรียนเชิญได้นะครับ ตอนนี้นะครับน็อตอยู่กับพี่เจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากได้รับบ้าน
ถูกใจมากเลยค่ะ ตรงปก
ตรงปก
แล้วก็ ทำบ้านไม่ผิดหวังเลยค่ะ
เห็นไหมครับ
สำหรับบ้านหลังนี้
บางเนาะ
ราคาก็ไม่แพงมาก
ครับผม
ราคาย่อมๆคุยกันรู้เรื่องค่ะ ยิ่งเจ้าของยิ่งแบบ
ครับผม
perfect มากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ บางคนก็บอกว่าอุ้ยสั่งบ้านมาสั่งบ้านกับคุณน็อตกลัวไม่ได้บ้านนี่ confirm ได้ไหมครับว่าได้บ้านจริง
ได้จริงค่ะตรงที่ สั่งยังไงได้แต่งใจอย่างนั้นเลยค่ะ
ถ้าเกิดมีลูกค้าบางท่านเขาอยากมาชมบ้านขออนุญาตมาชมบ้านจะได้ไหมครับพี่
ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม
เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังทำโคกหนองนาอยู่
ว้าว
ค่ะ วางแผนอนาคต
เดี๋ยวถ้าพวกน้าเสร็จเดี๋ยวจะได้มีโอกาสมาเที่ยวแน่นอนเลยนะครับผม
จ้ะ โอเคได้ค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เลือกบ้านน็อคดาวน์บัวขาวครับผมไปก่อนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม